พอดีค่ะ ลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้นะคะนะ ทุกคนเตรียมเงินเพื่อแบบว่าพอดีเป๊ะหมดเลยค่ะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะนะ ขอบคุณมากค่ะ ว่าไงคะ สวัสดีค่ะ อ่า ลูกค้าประจำก็มานะคะนะ ขอบพระคุณนะคะนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะนะ อ๋อซื้อเฟรนช์ฟรายมากินนะคะนะ พี่ทำเองเนี่ยพี่ไม่เมื่อยหรอคะ ไม่เมื่อยนะคะ เพราะว่าซื้อซื้อกินเองอะแพงกว่าทำเองค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อ่ะพี่มาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานชมว่าหล่อใช่ไหมคะ เลยอุตส่าห์มา อุ้ยขอบคุณนะคะนะ ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่มาอีกแล้วนะคะ ซื้อของเติมร้านทุกวันเลยนะคะนะ ลูกค้าคนสุดท้ายนะคะนะ อืม ว่าแต่เครื่องมันเสียหรือเปล่าคะ ลูกค้าเดินแล้วมันไม่ดังเลยค่ะ อ๋อต้องมีแต่คนดังเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าพี่เขานะคะนะ โอเคค่ะ ต้องใช้ความพยายามในการจะดังนะคะนะ จะว่าไปน้ำจะหาลังจากไหนอะคะนะ เพื่อเอามาถวายพี่เขาอะคะนะ เจ้าที่บอกว่าแก้ปัญหาเองสิ หน้าที่เธอคือเอามาให้ฉัน ไม่ใช่ให้ฉันมานั่งคิดเธอแทนเธอ ก็จริงค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะความหมายคือยังไงคะพี่เขายังอยู่เลยนี่คะ พี่คะกลับบ้านก็ไม่ว่ากันนะคะนะร้านน้ำไม่ได้เคร่งขนาดนั้นค่ะ ใครเอาน้ำมันมาซดแล้วก็โอ้ยมีคนกินน้ำอัดลมทิ้งด้วยค่ะ โอ้ยอย่าบอกนะคะว่าเป็นพี่เขาอะคะพี่เขาอยู่นี่ทั้งวันนะคะ ใช่ไหมคะ ไม่น่าใช่นะคะนะ หนูไว้ใจพี่เขานะคะนะ อุตส่าห์ไว้ใจฝากเธอไว้ให้ดูแลร้าน ฉันจะสาบเช่นคนที่ชอบกินของคนอื่น ท้องเสียให้ความรู้สึกตอนเข้าห้องน้ำมันร้าวราน และจะสาบเช่นคนที่ชอบลักกินของชาวบ้าน พอพอค่ะพอค่ะ แปลว่าไม่ใช่พี่เขาหรอกค่ะนะ น่าจะมีมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ อย่าบอกนะเขาเป็นเจ้าที่ เจ้าที่บอกพอเฮ้องั้นเดี๋ยวนะไปหาลังข้างในมาก่อนนะ ว่ามีลังอะไรที่พอใช้แทนกันได้ไหมคะ แต่ความรักนะคะมันทำแทนกันไม่ได้ค่ะ พี่คะชีสค่ะ เมื่อวานไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่มันของเมื่อวานอีกพอได้แล้วค่ะ ช่วยรับเถอะค่ะนะสามสิบหกนะคะนะ ขาดอีกสองลังกว่าๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มาลังเดียวก่อนก็ได้ค่ะ น้ำนี่เหลือเยอะเลยล่ะค่ะนะ น้ำนี่เป็นคนเหลือเกินใช่ไหมคะ สวยนี่คะ ชานี่เต็มเลยล่ะค่ะนะ คือเปิดร้านน้ำชายังได้เลยค่ะ